ในขณะที่ผมไปเนปาลเพื่อลองชุดที่ต้องใช้ในการถ่ายทำ ผมก็ได้พบท่านอาจารย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในศาสนาพุทธ ผมได้คุยกับท่านอยู่หลายครั้ง ท่านสอนผมให้ฝึกร่างกาย เพื่อให้เข้าถึงสมาธิ และท่านสอนผมว่าทำอย่างไร จึงจะละวางตัวตนได้หมดไป ท่านบอกผมว่าจงอย่าเชื่อในสิ่งที่ท่านพูด ท่านให้ผมคิดทุกอย่างที่ได้ฟังมา ทดสอบกับสิ่งที่ผมเคยรู้ เพื่อให้ผมรู้ได้ด้วยตัวเองว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือไม่ นั่นคือศาสนาพุทธที่แท้จริง มันไม่ใช่แค่การศรัทธาแล้วก็เชื่อ มันเป็นความโดดเด่นของศาสนานี้ มันไม่ใช่การเกลี้ยกล่อมให้เปลี่ยนความเชื่อ หรือชักชวนให้เปลี่ยนศาสนา พระไม่ได้บอกคุณว่า เฮ้ย ปวารณาตนเข้ามา แล้วฉันจะให้รางวัลคุณนะ แต่เขาบอกคุณว่า เขาได้ชี้ทางให้คุณแล้ว ให้คุณลองคิดดู และนี่มันทำให้ผมผมสนใจศาสนานี้ เพราะว่าพุทธเป็นศาสนาที่ศึกษาเกี่ยวกับความจริง หลักธรรมอย่างแรกที่ต้องรู้คือ ความจริงสี่ประการ อริยสัจสี่ เกี่ยวกับทุกข์ สาเหตุแห่งทุกข์ หนทางดับทุกข์ และวิธีพ้นไปจากทุกข์ ศาสนาพุทธเชื่อในการปล่อยวางตัวของเรา ซึ่งก็คืออีโก้ พุทธนั้นสอนว่าสิ่งที่เรานึกว่ามันเป็นตัวเรานั้น ที่แท้มันไม่มีอยู่จริง พุทธบอกให้เรามองสิ่งที่เกิดบนโลกนี้ ในรูปแบบของความจริง ที่เรียกว่ากรรม ซึ่งขึ้นกับกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ซึ่งทั้งหมดจะรวมกันเป็นกรรม ที่หมายถึงการรับผิดชอบต่อชีวิตของคุณเอง เมื่อเรามีทุกข์ เรามักหาที่พักพิง สิ่งที่เราใช้กันประจำคือเหล้า เซ็กส์ ยา อำนาจหรือเงินตรา แต่ในที่สุดมันก็ไม่ยั่งยืน จนเราไม่รู้ว่าอะไรคือความสุขที่แท้จริงกันแน่ ในปรัชญาแห่งพุทธที่พึ่งที่ดีที่สุดคือพระรัตนตรัย ซึ่งประกอบไปด้วยพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระพุทธคือองค์พระศาสดา ผู้เปรียบเหมือนนายแพทย์ ที่ค้นพบวิธีพ้นทุกข์ พระธรรมคือตัวยาที่จะฆ่าเหตุแห่งทุกข์ออกไปจากเรา และพระสงฆ์คือคณะแพทย์ที่รู้ว่าเราเหมาะกับยาใด เรียนรู้พระรัตนตรัย จะทำให้เราพบกับความสุขที่ยั่งยืน บทสัมภาษณ์ คีอานูรีฟ ที่มา นิตยสาร ซีเคร็ท